สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการมา reaction ตัวอย่างใหม่ของ War Thunder นะครับ ที่อัปเดตว่า SpearHead นะครับ ก็บอกเลยว่าผมเพิ่งตื่นนะครับ มันน่าจะปล่อยเมื่อตอน เจ็ด ชั่วโมงที่แล้วก็น่าจะประมาณตีสองนะ ผมเพิ่งเห็นบอกเลย โอเค เราไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรกันบ้างในอัปเดตถัดไปของ War Thunder นะครับ ไปดูกัน
G C I one, go for base. Two targets, fifty K, northeast, northeast, traveling at
ลืม
round one fifty. How copy?
ลืมปรับ
Crossed the border yet? Not yet. Helis, maybe.
มีเครื่องบินมาแล้วลำ
Acknowledge two targets. Scrambling Hawks now.
โอเค โอเค ชัดเจนครับ น่าจะเป็นฮอคที่หลุดมานะ เครื่องบินฮอคแล้วก็ฮอลำใหม่ กองทัพสหรัฐ
Bogey's three three five, Angel two one.
How fast?
one fifty, one sixty, one seventy.
เครื่องบินฮอค
They are not helicopters. They are fighters.
น่าจะนะน่าจะใช่นะ
Straight ahead. Break right, break right.
อีกลำหนึ่งเหรอ
One is on you now.
มียี่สิบเอ็ดอีกแล้ว
Pull, pull.
Get off me.
ใช่
Smoke in the air, smoke in the air.
Lock him, man, lock him up.
Oh, no tone.
I can't chink him.
It's on my nose now. Fox two, Fox two. Splash. Splash one.
Good kill, good kill.
โดน <coughs> แบบใหม่ได้ไหมเนี่ย
Multiple citizens from Stratford, Connecticut are calling the authorities claiming they saw what it appears to be an alien object
หรือว่าใหม่ ยู เอฟ โอ เครื่องบิน
flying over the city.
ยู เอฟ โอ
What's your emergency?
There's a U F O flying over the city,
เครื่อง บิน เครื่องบิน ยูเอฟ โอ ป่ะ
real low and real fast. It's shaking the windows.
มันเร็ว มาก
Sir, are you sure it isn't just an airplane?
I can tell an airplane, all right? This shape is not that.
แผ่น ยู เอฟ โอ เครื่องบิน
God, it's coming back around.
ยู เอฟ โอ นี่นี่ป่ะนี่ป่ะเครื่องบิน ยู เอฟ โอ เอ่อ X F U อ๋อ ซูไหนปะ ซูสามสิบ เอ็ม เค ทู ป่ะ สิบห้ามาจริงว่ะ F สิบห้า Golden Eagle นะครับ มา Aesa Aesa Radar เนาะ ฮะ รถอะไรวะโอเค โอเค โอเค ตามที่ลีกแหละ ที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นตามที่ลีกมาเนาะ โอเค น่าจะประมาณอย่างน่าน่าจะตามที่ลีกมา อืมอืมอืมโอเคครับ ไม่ ไม่สำหรับผมมันไม่ได้มีอะไรที่แบบใหม่เท่าไหร่ เอ่อ ก็ถึงเวลาน่าจะต้องไป เอ่อตอน จะบอกว่า เดี๋ยวจะเปิดไล่ไหมไม่มีเสียง จะบอกว่าเอ่อตามที่มันออกมาในฟอรัมเนาะเรื่องเอ่อตัว ของ Dev Update เนี่ยมันจะมีเรื่องการเพิ่มชาติใหม่ใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่ถึงแสดงว่าอาจจะมาภายในอัปเดตถัดไปก็คืออาจจะเป็นอัปเดตที่ห้าของปี ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ยังยังยังไม่ถึงเนาะ เพราะว่ายังไม่มีแบบธงชาติเกาหลีอะไรเนี่ยยังไม่เปิดมาแสดงว่าน่าจะรอในอัปเดตถัดไปอัปเดตนี้น่าจะเป็นอัปเดตที่ <coughs> อาจจะอัปเดตย่อยนะแต่มันก็ถือเป็น major update ของของ ของเขานั่นแหละแต่ว่าแค่อัปเดตอะไรไม่เยอะนะครับหลักๆก็จะมีอ่ะผมผมโฟกัสเรื่องเครื่องบินนะผมไม่ได้โฟกัสเรื่องกาวหรือว่าเรือเท่าไหร่ ผมก็จะดูแค่ว่า โอเคหลักๆที่เราเห็นนะตอนนี้ได้เป็นเครื่องบินฮอคลำใหม่เนาะ คิดว่าได้เป็นอเมริกามั้งเอ้ยคิดว่าจะเป็นอังกฤษ ส่วนมิงอันนี้ผมไม่มั่นใจผมไม่รู้ว่าชาติอะไร แล้วก็ที่เห็นเมื่อกี้จะเป็น เอฟ สิบห้า Golden Eagle เนาะเป็น เอฟ สิบห้า ของอเมริกาที่เป็นรุ่นที่มีการอัปเกรดเป็น เอ ดา รุ่นใหม่เนาะซึ่ง เอฟ สิบห้า อี เนี่ยก็ยังไม่มี อืม ก็เป็น Aesa ก็คือก็จะมาเหมือนเป็นอัปเกรดตัวใหม่ที่เปลี่ยนเรดาร์ แล้วก็เป็นเครื่องบินลำแรกในสายอเมริกาที่เป็นเรดาร์ Aesa นะครับ ก็เป็น เอฟ สิบห้า เช่นเคยผมจะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วอัปเดตที่สี่เหมือนกันก็เป็น เอฟ สิบห้า เช่นเดียวกันก็คือตอน Freebird เนาะ ใช่ไหม Freebird หรือ Firebird นี่แหละอืม นะครับ แล้วก็ที่เมื่อกี้เราจะได้เห็นกันก็คือตัวของ อ่ะอันนี้จะเป็น เอ็กซ์ เอฟ ยู มั้งใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเป็น UFO เนาะผมไม่รู้ว่านี้สร้างจริงไหมแต่ว่าเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเครื่องบินเอ่อ ไม่มั่นใจเหมือนอาจจะเป็นเครื่องบินที่เป็นอีเวนต์หน้าแต่ถ้าออกมาอย่างนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะไม่มั่นใจเหมือนกันนะไม่ไม่มั่นใจเป็นเครื่องบินอีเวนต์หน้าไหม แล้วก็ที่มี leak ออกมาคือตัวของซู สามสิบ เอ็ม เค ทู ซึ่งน่าจะเป็นของเวเนซุเอลา นะครับแล้วเขาบอกเป็นเครื่องบิน ซู สามสิบ ลำนี้เขาบอกว่าจะเป็นตัว เอ่อเครื่องบินทอง ด้วย เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนเซิร์ฟ dev เนาะ เพราะเดี๋ยววันถัดมาเนี่ยจะมีเรื่องของเซิร์ฟ dev มานะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องบินยุคงูก็ผมไม่ค่อยรู้ว่าเท่าไหร่ผมไม่ค่อยรู้เครื่องบินยุค เอ่อเก่าเท่าไหร่เนาะ นี่อันนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเพิ่มอีกสองชาตินี่ เพิ่งสังเกตว่าธงไม่เหมือนกัน น่าจะ มีโคลัมเบียด้วยปะหรือว่าเป็นของเวเนซุเอลาเหมือนกัน อ่ะเด้งหลุด เนาะเดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆอีกทีนึงอันนี้ผมไม่มั่นใจรุ่นอะไร นี่ เอฟ สิบห้า Golden Eagle นะครับ เป็น Fox สาม แต่ว่า ถ้ามันมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเป็นรุ่นล่าสุดที่มันมีอยู่ในเกมอะ ไซไบเอ้ยตัวของ ไซไบเดอร์อ่ะเหมือนเขาบอกกันว่าเป็นตัว เอ็ม ไนน์ เอ็กซ์ แต่ไม่รู้จริงไหมหรือผมไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่า เออเนี่ยตอนยิงเห็นไหมมันมีตอนยิงอีกทีส่วน Fox สามน่าจะเป็นตัวของ AMRAAM ซี ห้า ยังไม่มีตัวใหม่คิดว่านะคิดว่าคิดว่า ส่วนบรรจุได้ก็แปดตัวเอ่อ Fox สามก็น่าจะได้แปด ป่ะน่าจะแปด เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะ โอเค เอ้ยเด้งเลย ประมาณนั้นตามที่ leak เลยตามที่ leak leak ถือว่าตรงอยู่ leak leak ตรงเลยอันนี้อันนี้ไม่มั่นใจถ้าเรื่องนั้นผมไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ อ่า ประมาณอย่างนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเซิร์ฟ dev อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับโอเคไว้เจอกัน